ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว E นะฮะ อัตโนมือนะครับผม นี่เลย ก็ใช้มือปิดเปิดเอานะครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่อง GoodGame Car ป้ายแดงนะครับ กับ Good Game Honda นะครับผม วันนี้เกมอยู่กับเจ้าด้านหลัง 2 คันนะครับ นั่นก็คือ HR-V ทั้ง 2 คันเลยนะครับผมแต่รุ่นย่อย 2 คันนี้นะฮะราคาห่างกันอยู่ 200,000 บาทนะครับ นั่นก็คือรุ่นตัว E นะครับผมนี่เลย แล้วก็ตัว RS นะครับผม เราไปดูข้อแตกต่างกันนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็พิเศษเลยเพราะวันนี้คือตัวสีดำนะครับผมเดี๋ยวเกมจะรีวิวเป็นคันสีดำทั้ง 2 คันเลยนะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่เห็นตัวจริงเลยสีดำนะครับ รูปก็ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันของสีดำกันเลยมาเร็วมาเร็วนี่นะครับผม สีดำตัว S แล้วก็สีดำตัว E ตัว E นะไม่ใช่ EL เมื่อกี้พูดว่า EL หรือเปล่าหมายถึงตัว E เนอะตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปนะครับผมวันนี้เกมไม่มีตัวกลางมาเทียบนะครับ กุญแจ2ดอกเหมือนกันเลยนะฮะ แต่ว่าตัว E จะไม่มี ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าเนาะแต่ถ้าเป็น RS จะมีนะครับผมนี่เป็นปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันนะครับผม นี่ ถ้าตัว RS กับตัว EL เราไปดูข้อแตกต่างกันเลยนะครับผม ตัว RS นี่คือน่าจะเห็นกันบ่อยแล้วเราไปที่ตัว E ดีกว่า เราไปเริ่มรีวิวที่ตัว E ว่าอะไรที่มันแตกต่างกับตัว RS แล้วก็ตัว EL นะครับผม เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะฮะกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียว เป็นสีดำนะครับผมถ้าเป็นสีดำอย่างนี้มันก็เป็นดำอยู่แล้วไงแต่ถ้าเป็น สีอื่นนะครับ กระจังหน้าตัว E ก็ยังเป็นสีดำอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกหายไปนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะ ตัว S จะมีไฟตัดหมอกอยู่นะครับผม แล้วก็ตรงกันชนนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคิ้วนะครับ ยาวมาจนถึงคิ้วบันไดคิ้วล้อซุ้มล้อตรงนี้นะฮะตัวซุ้มล้อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ดำด้านเนาะเป็นดำด้านนะฮะตัว EL ก็เหมือนกันนะครับ ตัว EL กับตัว E จะเป็นดำด้าน แต่ถ้าเป็นตัว RS นะครับ จะเป็นดำเงาเลยนะครับ เป็นสีเดียวเป็นแบบ เดียวในตัวกับตัวรถเลยนะครับ เป็นดำเงานะฮะตัวนี้เป็นดำด้านนะฮะส่วนล้อของตัว E นะครับผมนี่เลย โชคดีหน่อยนะครับ ก็คือ ยังให้ยาง Bridgestone มานะครับผม Alenza นะครับ Bridgestone Alenza นะครับ แล้วก็แม็กของตัว E ก็จะเป็นลายนี้นะครับผมก็คือดำตัดด้วยแบบ ตัดเป็น two-tone แบบนี้นะฮะนี่ ก็จะสวยกว่าของตัว EL นะแล้วแต่คนมองนะครับผม อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังมีใช้เซ็นเซอร์เปิดได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราดูด้านในกันนิดหนึ่งนะโอ้โอ้โอ้ติดนิ้ว อ่ะเข้ามาใกล้ๆนะครับตากล้องนะครับอ่ะ เปิดนะกระจกก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้แต่ไม่มี LaneWatch มาให้นะ ถ้าเป็นตัวRS แล้วก็ EL จะมี LaneWatch มาให้ ซึ่งบางคนก็มองว่าไม่จำเป็นนะครับผมแล้วแต่คนขับนะ ถ้าอยากได้เทคโนโลยีก็ ต้องซื้อตัวท็อปนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ soft ยังได้ soft touch อยู่นะครับผมก็ค่อยๆลงมา เบาะหนังยังได้อยู่นะครับผมถึงจะลดไป 200,000 แต่เรายังได้เบาะหนังอยู่นะฮะ แต่ที่มันหายไปก็คือตรงนี้ครับชุดตกแต่งที่เป็น piano black นะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะไม่มีนะครับผมแต่ตรงนี้ยังบุนุ่มมาให้นะฮะบุนุ่มมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็Honda Sensing ยังมีเหมือนเดิมมีครบเหมือนเดิมเลยนะครับผมหน้าจออะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะแค่ไม่มี wireless charge เหมือน ตัว RS นะครับผมแต่โหมดทุกๆอย่างนะครับโหมดก็ยังอยู่ครบนะครับผม และพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมแต่ไม่มีระบบหน่วงนะฮะแบบในตัว RS นะครับ แล้วก็ ประตูท้ายไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวลองเตะเปิดกัน ดูนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว E นะฮะ อัตโนมือนะครับผม นี่เลย ก็ใช้มือปิดเปิดเอานะครับผม ล้อแม็กอะไรอย่างนี้ครับ ก็ดูง่ายครับ ถ้าเป็นตัว E ก็จะเป็นล้อแม็กนี้เลย แล้วก็สีดำก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวให้ชมสีดำรอบๆคันทั้ง2คันดีกว่า รีวิวคร่าวๆเนาะอันนี้เกมรีวิวคร่าวๆ ถ้าอยากดูตัวจริงมาดูที่โชว์รูมได้นะครับ HR-V ค่อย เข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับผมก็ใครที่อยากดูรถจริงนะฮะก็เข้ามาได้เลยนะครับผมมีรถจริงให้โชว์นะมีรถ test ได้ให้ test ด้วยนะครับผมก็นัดคิวมา test ได้นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ สีดำเดี๋ยวเรามาดูชมสีดำฝั่งนี้กันนะครับผม อันนี้เราอยู่กันในสต็อกรถของ สุขาภิบาล3นะครับผมก็มีหลายๆรุ่นเลยนะครับอยากดูรุ่นไหนก็มาชมรถจริงได้นะครับรถใหม่นะครับผม นี่สีดำตัว S นะครับ กิมมิคของตัว S ก็จะมีคิ้วที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะแล้วก็ ซุ้มล้อแล้วก็รอบคันที่เป็นชุดแต่งจะเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็กระจังหน้านะครับชัดเจนตัว S ครบทุกอย่างแล้วก็หน้าสวยด้วยนะแต่บางคนก็ชอบหน้า EL ก็เลือกเป็น EL ได้นะครับหรือว่าตัว E ก็ได้นะครับผม สองคันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสีดำของตัว S แล้วก็ตัว EL นะครับตัว S เกมรีวิวไปเยอะแล้วนะใครอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับตัว S ก็ไปดูคลิปก่อนๆของเกมได้นะครับในช่องGoodGame Car ป้ายแดงนะครับผมวันนี้เกมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ HR-V นะฮะใครที่สนใจนะครับผมก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม โอเควันนี้เกมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่า ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ฝากกด Subscribe ให้เกมด้วยละกันนะครับผมวันนี้เกมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย